สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดกันหน่อยนะว่าทำไม Bitcoin ร่วงนะในขณะที่ตัวดัชนีหุ้น S&P 500 หรือว่าตัว NASDAQ เองนั้นเนี่ยก็กำลังพุ่งทำ all time high กันอยู่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว Bitcoin แล้วก็ตัว หุ้น S&P 500 แล้วก็ NASDAQ กันเนี่ยก็จะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะวิ่งสวนทางกันอยู่นะมาดูเหตุผลกันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 64,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับซึ่งดูเหมือนว่า เกือบจะ มาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average แล้วนะก็คือที่ระดับประมาณสัก 64,100 เหรียญนะครับแต่ตัวแท่งเทียนใน แท่งเทียน 1 สัปดาห์เนี่ยยังไม่ปิดนะแตะที่ระดับเส้น 20 weekly moving average หรือที่ระดับ 64,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ BTC นะครับ ซึ่งถ้าเราซูมอินเข้าไปใน 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 วันนั้นเนี่ย ก็ยังไม่ มาถึงระดับนี้อยู่นะแต่ว่าดูแนวโน้มดูเทรนด์แล้วนั้นเนี่ยดูเหมือนจะ ค่อนข้างที่จะค่อยๆที่จะย่อตัวนะขยับตัวเข้ามาหาที่ระดับเส้น 20 week SMA แล้วนะซึ่งก็คงจะแตะที่ระดับประมาณสัก 60,000 นะ 4,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับถ้าเกิด มาถึงระดับนั้นจริงๆนะส่วนภาพใหญ่นั้นเนี่ยตัว Bitcoin Spot ETF นะครับในช่วง หนึ่งวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยในช่วงวันที่ 17 เมื่อวานนะครับ ก็มี outflow นะติดลบออกไปนะครับจาก FBTC นะของ Fidelity นะประมาณสัก 1,394 BTC นะครับ แล้วก็ ARK Investment นะประมาณสัก758 BTC นะติดลบออกไปจากกองทุนนะครับ นอกนั้นก็มีบวกขึ้นมาหน่อยนะ ส่วน Grayscale นะครับติดลบมานิดเดียวนะครับในช่วงเมื่อวานนะประมาณสักลบ45 BTC นะครับตัว BlackRock เองเนี่ย ก็ดูเหมือนจะ อยู่ตัวไม่มีบวกลบนะครับ เท่าเดิมนะสำหรับแต่ว่าโดยภาพรวมเมื่อวานนั้นเนี่ยก็มี Bitcoin ไหลออกจากตัว Spot Bitcoin ETF ประมาณสัก 2,111 BTC นะครับแต่ภาพใหญ่นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูตั้งแต่มีการเปิดตัว Bitcoin Spot ETF มานั้นเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นไปอยู่นะตามเส้นสีดำตรงนี้นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ย ตัว Bitcoin ที่อยู่ใน Spot Bitcoin ETF ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีอยู่นะประมาณสัก 250,000 นะ BTC แล้วนะครับเก็บมาตั้งแต่ช่วงที่ เปิด Bitcoin มานะ ส่วนราคาของตัว Bitcoin นะอย่างที่บอกตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 64,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูนะเทียบนะกับตัวดัชนีหุ้น S&P 500 นะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังที่จะ ดูเหมือนจะพุ่งขึ้นไปอยู่นั้นเนี่ย แต่ว่าเส้นสีส้มนะก็คือตัวราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสวนทางนะกับตัวดัชนีหุ้น S&P 500 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยเห็นนะครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะในช่วงปี 2023 ในช่วงประมาณสักเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะครับเราเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยตัว S&P 500 วิ่งขึ้นไปนะครับตัว Bitcoin เนี่ย แรกๆก็วิ่งตามขึ้นไปอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ เรียกว่าย่อตัวนะครับต่ำลงมานั้นเนี่ยต่ำลงมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะวิ่งตามกันขึ้นไปนะ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2022 เหมือนกันนะที่ตัว S&P 500 วิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าราคาของตัว Bitcoin วิ่งสวนทางกันนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่ามีบางช่วงเวลานะที่จะวิ่งสวนทางกันบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่ตัว S&P 500 นะแต่ตัว NASDAQ เองก็เหมือนกันนะครับสังเกตเห็นว่าในช่วงประมาณ กลางปี 2023 นั้นเนี่ย NASDAQ วิ่งขึ้นไปนะแต่ว่าตัว Bitcoin นะย่อตัวต่ำลงมานะครับ แล้วก็ บางช่วงบางตอนอย่างเช่นช่วงนี้นะ ก็จะสังเกตเห็นว่า NASDAQ เองก็ วิ่งขึ้นไปนะตอนแรกๆเองนั้นเนี่ย Bitcoin ก็วิ่งตามขึ้นไปอยู่นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เรียกว่า ย่อตัวต่ำลงมานะ Bitcoin นั้นเนี่ยมีข้อแตกต่างนะกับทางหุ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า Bitcoin เองนั้นเนี่ยมีแรงเทขายนะครับจาก miner นะซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูล on chain นะครับจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงนี้นั้นเนี่ยตัว miner outflow นะครับหรือว่าจำนวน Bitcoin ที่ไหลออกจาก wallet หรือว่า address ของ miner นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือ outflow นะซึ่งก็แสดงถึงแรงเทขายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบนะกับตัว inflow นะก็คือตัว Bitcoin ที่ไหลเข้ามา เข้าหาตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็ลดลงไปนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงที่มีการ halving แบบนี้เนี่ยยิ่งเหลือครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้นจะสังเกตเห็นตรงนี้เนี่ยก็มีแรงเทขายนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับจากทาง miner ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูข้อมูลตัว Bitcoin hash rate นะที่วัดกำลังการขุดของตัว Bitcoin เนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า ช่วงนี้นั้นเนี่ยก็ drop ลงมาอยู่นะนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่า miner เนี่ยอาจจะมีการปิดนะครับตัวเครื่อง ตัวการขุดเหมือนกันนะเพราะว่า miner เจ้าที่ไม่ใหญ่พอนั้นเนี่ยในช่วงที่ Bitcoin ลด supply ลงครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้นะแต่ว่าในภาพใหญ่แล้วนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าตัว hash rate นั้นเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นไปอยู่นะครับแล้วก็เคยเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับสำหรับ cycle ของตัว Bitcoin นะถ้าเพื่อนๆอยู่ในตลาดนี้นั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจพื้นฐานตัว Bitcoin ตรงนี้ด้วยนะว่า มันก็จะมีแรงเทขายนะจากทาง miner ตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งสะท้อนมาถึงค่า hash rate ให้เราเห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอ miner ขายจนถึงจุดที่เขา อยู่ได้แล้วนั้นเนี่ยก็จะกลับเข้ามานะครับ แล้วก็อีก indicator หนึ่งนะที่เราจะสามารถดูได้นั้นเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยนะตัว hash rate ripple นะก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะของค่า hash rate นะที่เป็นเส้น 30 daily moving average นะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินนะส่วนเส้น สีชมพูเนี่ยก็คือเส้น 60 moving average นะ ก็จะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะที่เส้นสีชมพู อยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยอย่างเช่นนะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2023 ตรงนี้นะก็สังเกตเห็นราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนะ เพราะว่าเกิดแรงเทขายเกิดขึ้นนะจากทาง miner นะครับแล้วก็ จนกว่าเส้นสีน้ำเงินจะกลับนะ cross over ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นอีก indicator หนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นว่า miner เนี่ยอาจจะหยุดขายแล้วนะครับแล้วก็ กลับมานะครับที่จะเก็บนะตัว Bitcoin เพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะ อยู่ได้แล้วนะครับนั่นก็คือ อย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2021 เห็นได้ชัดเลยนะครับในช่วงที่เส้นสีชมพูอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยเราเห็นเส้นสีดำราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับแล้วก็นั่นก็คือช่วงที่ miner มีแรงเทขายเยอะๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมานะเส้นสีน้ำเงินสามารถที่จะ cross over เส้นสีชมพูขึ้นไปได้เราเห็นว่าราคา Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราอยู่ในช่วงนี้เลยนะเราอยู่ในช่วงที่เส้นสีชมพูอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินนั่นก็คือแสดงให้เห็นนะว่า มีแรงเทขายนะเกิดขึ้นจากทาง miner นะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีแดงอยู่แบบนี้นะนั่นก็คือ อีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาแล้วก็สวนทางกับการวิ่งขึ้นของตัว S&P 500 และก็ตัว NASDAQ อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ Bitcoin เนี่ย มีแรงเทขายนะถ้าเกิดเราจะดูข้อมูล on chain คือตัว Coin Day Destroy นะก็คือ วัดจำนวนตัว Bitcoin ที่ อาจจะไม่ได้ขยับมานานแล้วนะครับแล้วก็มีการขยับพูดง่ายๆก็คือว่ามีการขายนะจาก OG หรือว่า Original นะคนที่ถือ Bitcoin มานานแล้วนะอาจจะมากกว่า 10 ปีนะครับก็มีแรงเทขายตรงนี้เกิดขึ้นนะ ตามเส้นสี ส้มตรงนี้นะเราจะเห็นนะว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นเห็นได้ชัดเจนก็คือในช่วงปี 2020 นะเราเห็นว่าเส้นสีส้มเนี่ยพุ่งขึ้นไปนะก็คือว่า มีการขายนะครับของคนที่ถือ Bitcoin มานานแล้วนั้นเนี่ยตามข้อมูลตรงนี้นะมีการคำนวณ ตรงนี้อยู่นะครับ <coughs> ซึ่งแต่ว่าเข้าใจง่ายก็คือว่า คนที่ถือ Bitcoin มานานนั้นเนี่ยก็เริ่มเทขายนะครับในช่วงที่ราคา กำลังที่จะวิ่งขึ้นแบบนี้นะเราเห็นนะว่าช่วงนี้นั้นเนี่ยก็ เป็นแบบนี้เหมือนกันนะมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะในช่วงที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณสัก นี่คือปี 2023 นะนี้ปี 2024 นะครับในช่วงที่ราคา Bitcoin แตะอยู่ที่ประมาณสัก 60,000 ถึง 70,000 นั้นเนี่ยเราเห็นนะว่าตัว Coin Day Detroit นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะย่อตัวต่ำลงมาแล้วนะก็แสดงให้เห็น ว่า แรงเทขายจากกลุ่มนี้นั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะน้อยลงแล้วนะ แล้วก็แรงเทขายจากทาง miner เองนั้นเนี่ยก็ดูเหมือน ว่าเส้นสีน้ำเงินนะกำลังจะ cross over ตัดขึ้นเส้นสีชมพูแล้วนะดูเหมือนจะเริ่มที่จะตัดขึ้นแล้วนะ ก็ต้องลุ้นกันนะว่าจะยังมีแรงกดดันจากตรงนี้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าในส่วนของ Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็อยู่ใน ระดับราคาที่ค่อนข้างที่จะ เลเวลที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ในช่วงปี 2024 เป็นต้นมานั้นเนี่ย เรายังไม่เห็นว่าตัว Bitcoin กลับลงมา test ที่เส้น 20 weekly moving average ได้เลยนะครับ มีมาแตะที่เส้น 21 week EMA นะก็คือช่วงวันที่ 29 เดือน เมษายนหลังก็คือช่วงหลัง halving นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมา test นะ ที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดหรือเปล่านะก่อนที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปนะถ้าเกิดเราเทียบกับข้อมูล on chain นะของทาง Miner นะครับ จุดหนึ่งนั้นเนี่ยที่ทำให้มีแรงเทขายกับตัว Bitcoin ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ macroeconomic นะที่เฟดก็เพิ่งประชุมออกมานะว่าจะ มีการลดดอกเบี้ยแค่ประมาณ1ครั้งนะในปีนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้นักลงทุนผิดหวังเหมือนกันนะที่ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าจะมีการลดประมาณสัก2ครั้งนะ แต่ว่า pattern ของ Bitcoin นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับปี 2023 เหมือนกันนะที่มีการวิ่งขึ้นนะแล้วก็ย่อตัวกลับลงมา test เส้น 20 weekly moving average นะครับสองวิ่งขึ้น กลับมา test นะแล้วก็วิ่งขึ้นนะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2023 นะครับในปี 2024 นั้นเนี่ยก็มีการวิ่งขึ้นนะเกือบจะ test นะครับที่เส้น 21 week EMA นะแล้วก็วิ่งขึ้นไปครั้งที่2 test ที่เส้น 21 week EMA นะวิ่งขึ้นไปครั้งที่ 3 ตอนนี้กลับ ไส้เทียนเนี่ยกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 week 20 week SMA แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงปี 2023 เนี่ยหลังจากที่วิ่งขึ้นไปครั้งที่ 3 เนี่ยก็ มีการย่อตัว นะครับในช่วงนั้นเนี่ยประมาณสัก ลองวัด timing ดูนะตอนนั้นมีการย่อตัวจากจุด สูงสุดตรงนี้นะครับลงมาถึง จุดต่ำสุด นะครับ ก่อนที่จะทะลุเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปอีกครั้งนั้นเนี่ยก็ประมาณ ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะถ้าเกิด เราวัดนะครับ จากจุดสูงสุดตรงนี้นะไปอีกประมาณสัก 91 day นะหรือประมาณสัก 3 เดือนนั้นเนี่ยก็ไปตกเดือนออกัสนะที่จะ อาจจะมีการวิ่งขึ้นไปนะในช่วงนั้น โอเคนั่นคือภาพที่อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมีปัจจัยอะไรอยู่ช่วงนี้บ้างนะที่ทำให้ ตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาเนี่ย Altcoin เนี่ยก็จะย่อตัว ต่ำลงมาเนี่ยอัตราเร่งที่สูงกว่าตัว Bitcoin นะเป็นธรรมดาที่เราเห็น มาทุกครั้งในทุกไซเคิลอยู่แล้วนะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin ย่อตัวต่ำมาประมาณสัก 17% นะ 7 วันที่ผ่านมาประมาณ 3% นะครับ ใน 7 วันที่ผ่านมาก็มี Solana นะครับย่อตัวต่ำลงมาเกือบ 10% นะ Dogecoin 13% นะครับ Cardano 13% Shiba ย่อตัวต่ำมา 18% นะ Avalanche 16% นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะทำ คลิปวิดีโอพิเศษเพิ่มเติมนะให้กับเพื่อนๆที่สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ